แล้วเวลาผมทำอาผมนวด30ปีก่อนมันเป็นแค่สําเนาผมทําอยู่ที่เพื่อนแต่แม่เขาไม่เอา น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านเนื่องในสุขภาวาะขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2 5 6 6ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคนปีพุทธศักราช2565ที่ผ่านมาผมถือว่าเป็นปีแห่งความพ่ายแพ้ของสังคมไทยที่ไม่สามารถก้าวข้ามวิกฤต ซ้อนวิกฤตเราได้เห็นความล้มเหลวของหน่วยงานรัฐที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างใหญ่หลวงเราพึ่งความยุติธรรมจากองค์กรตำรวจไม่ได้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานล้วนมีผลประโยชน์หรือไม่ก็กลัวในการเปิดเผยความจริงความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนที่สุดคือการปราบคอรัปชันอันเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล เราได้เห็นการเรียกลับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ระดับสูงความอ่อนแอพ่ายแพ้ของระบบต่อมาเฟียจีนต่างชาติที่แสดงอิทธิพลเหนืออำนาจกฎหมายของบ้านเมืองสะท้อนถึงความเพิกเฉยของผู้นำประเทศทั้งที่ผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงเราได้เห็นการเปิดประตูบ้านของตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองให้ทุนจีนสีเทาเข้ามาย่ำยีแผ่นดินไทยการแสดงถึงอิทธิพลของเหล่ามาเฟียด้วยความใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าตำรวจไปจนถึงปอปงอตลอดระยะเวลา8ปีที่ผ่านมาของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาทำให้คนไทยได้รู้ซึ่งถึงการบริหารงานของท่าน นับว่าเป็นสิ่งที่ชี้วัดถึงความเลือกตั้งที่ประชาชนต้องลงคะแนนให้หากท่านประสงค์ที่จะคงอยู่ในอำนาจต่อไปย่อมเป็นสิ่งที่ท่านต้องแสดงออกถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ลอยตัวเหนือปัญหาและไม่ยินดียินร้ายต่อความเหืเกเิมของทุนจีนสีเทาที่แผ่ขยายไปทั่วประเทศไทย การดำรงอยู่ของท่านย่อมส่งผลถึงความเป็นอยู่อย่างเป็นสุขของพี่น้องประชาชนทั้งมวลผมเชื่อมั่นว่าหากท่านไม่จาัดก,การปัญหาทุนจีนสีเทาประเทศไทยจะกลายเป็นเครื่องจักรที่ชำอุดไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่กลับจะพลิกให้ประเทศไทยเป็นจุดนอดแหลมของยาเสพติดที่ลุกคืบเข้ามาทุกขณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพนันออนไลน์ คอเซ็นเตอร์และอาชญากรรมรูปแบบอื่นๆจากทุนจีนสีเทาดังกล่าวซึ่งผลจากความไม่ชัดเจนในระดับนโยบายสะท้อนให้เห็นความไม่จริงใจของรัฐบาลและสร้างความสั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นวันไหวของสังคมไทยหากเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยการแสดงออกของรัฐบาลส่งสัญญาณถึงความจริงใจให้ตำรวจ และข้าราชการประจำได้ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยความรวดเร็วไม่ชักช้าในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสขอบคุณคนไทยและตำรวจน้ำดีที่ร่วมแรงร่วมใจส่งข้อมูลให้ผมในเรื่องจีนเทาหรือตู้หาวทำให้ผมได้เปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวน่าหดหู่และยังติดขัดไปด้วยอุปสรรคนานาประการจากเจ้าหน้าที่รับเองโดยทั้งสิ้น หากผมได้รับความร่วมมือจะทําให้ผลประโยชน์ทั้งหลายตกอยู่กับสังคมไทยในการได้ป้องกันและอยู่อย่างเป็นสุขเนื่องในวาระปีใหม่2566ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนไตยและอำนาาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือโปรดดนบนนลบันดาลโรนให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านประสบแต่ชัยชนะในการต่อสู้ทุนจีนสีเทาผมสัญญากับท่านว่า นี่เป็นสงครามสั่งสอนให้รู้ว่าเราเป็นสังคมที่แข็งแกรง่งมีภูมิคุ้มกันจากประชาชนเองโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจเราต้องพึ่งและยืนอยู่ด้วยตัวเองอย่างโดดเดี่ยวแม้กระนั้นเรายังไม่ยอมแพ้คำสัญญาจากผมที่เกิดขึ้นจากประชาชนที่รักความยุติธรรมเป็นเสรีชนผู้ยึดมั่น ในประชาธิปตไตยท้ายสุดนี้ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจบริบทสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขนะหากท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะสุดท้ายของวาระดารงตำแหน่งของท่านประชาชนอย่างผมยินดีที่จะให้โอกาสท่านอีกครั้งหากไม่ผมในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทยที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีตำแหน่งจะใช้สิทธิ ของความอัยุติธรรมด้วยการต่อต้านท่านในวาระการเลือกตั้งครั้งถัดไปในระยะเวลาอันใกล้นี้อย่าลืมไลค์กดแชท์กและกไกระดให้ให้เพ่อเ่้ยด้วย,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 ยนะคะบไปยบาย